อะ สับเรียบร้อย ตอนนี้นะคะ พี่เอมีการเพิ่มเปลี่ยนการ์ดกันใหม่ เราสร้าง deck ใหม่ของเราเพื่อเราจะมาเสริมทัพครั้งใหม่ เรียบร้อยค่ะ เริ่ม
ค่ะ โอเค ทอยเหรียญ
รอบนี้ไม่มีไกลแล้วสู้ๆแต่การตัวเอง
สองค่ะ
สอง
ไปไหนแล้ว
นะ
อ่า โอเค
ห้า
พี่เอเริ่มก่อน
เพเริ่มก่อนจับมาเจ็ด
เจ็ดใบ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด คุณครูมาแล้ว
โอเค ไม่มี pokemon ค่ะ
เจ็ด พี่เอก็ไม่มีค่ะ
โอเคค่ะ สับการ์ดใหม่อีกรอบหนึ่งค่ะ
แต่ว่ามันไปหาของตรงใช้มิวใช้เนลแลนด์แล้วก็ใช้โฟกัสควิกบอลสี่สวิตช์กับเชือกลูกโป่งสองคันเบ็ดหนึ่งคันของไฮบอลสี่เวสสามเวทีหนึ่งอันนี้อะไรไม่รู้คิดว่านะหนึ่งแล้วก็บอสสาม
อุ้ยเหมือนอันนี้เลยคล้าย
อืม
โอเคค่ะจบการ์ดใหม่เจ็ดใบ
เจอกันใหม่เจ็ดใบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คุณครูเก้าอี้เจ็ด เจ็ดคุณครูไม่เอาเก้าอี้เหรอคะเจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเค
อ่าเมื่อกี้ใครเริ่มก่อนครับ
พี่เอ
โอเค
เจ็ด เริ่มเลยไหมคะ อ๋อวางอันนี้สอง
จัดไปค่ะ <laughs>
อะสอง
เปิดเล
แล้วก็เปิดปึ้ง
ย
จับการ์ดหนึ่งใบ
หนึ่ง
นี้นะคะ แล้วพี่เอก็วางตัวนี้หนึ่งใบ
ติดจี
ติด้ จี้
อะตัวนี้เราไม่ใช้ตีเราไม่ต้องติดเข็มขัดให้ตัวนี้
โอเค อันนี้ อันนี้อะไรไหมคะ อันนี้
ไม่ครับ เพราะว่าไม่มียังไม่มีกองทิ้งอะจบเธอ
อ๋อโอเค อะจบ turn
ค่ะเข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบค่ะ ใช้ Hyper Ball ค่ะทิ้งการ์ดสองใบ เลือกการ์ด pokemon หนึ่งใบ เลือกพันวัน
พี่ไม่หิวข้าวเหรอ
ไม่อะ
คือพอมาเต็มที่ พอมาเต็มที่สำหรับวันนี้
มาก
แล้วก็ใช้ท่าหนึ่งค่ะจบ turn ค่ะ
เปิดฉากอ่า
เขาใช้กลยุทธ์มากเลยค่ะ น้องแอมค่ะ น้องแอมใช้กลยุทธ์
จบ turn ค่ะ
จบเธอเราเปิด
อ่าจัวหนึ่ง
จั่วหนึ่งใบ ว้าว เราก็ใส่ตรงนี้เลย แล้วเราก็
เราต้องหาลิซาดอนมาให้ได้
ไม่มี
อ่าสแมรี่ครับ
เราใช้แมรี่นะคะ
ทางสองฝ่ายสองการ์ดบนมือ
อ่า
สองการ์ดบนมือครับอ่า
ยังไงสับการ์ดบนมือ แล้วก็
วางไว้ใต้สำรับ
ไว้ใต้สำรับ
เกจวห้า
จั่วห้า ฝั่งตรงข้ามจั่วสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปึ้ง ไม่มี
ใช้ไฮเปอร์บอลครับ
ใช้ไฮเปอร์บอล
ทิ้งตัวนี้กับ
กับ
อันนี้หนึ่งใบอะเลือกโปเกมอนหนึ่งตัวจากสำรับครับ
อ่า เลือกโปเกมอน
ก็เลือก
เลือกอย่างนี้อ่าเปิดเลยเลือก
ตัว V ใช่เปิดเลยครับ ก็เลือกลิซาดอน V มา เราต้องเซตละอืม
การ์ดหนึ่งใบ อืม
เสร็จแล้วก็
เรามี item อยู่
ใช้เลยครับ
ใช้ item
ใช้เรียนหนึ่งครั้งถ้าออกเลขคู่สลับโปเกมอนฝั่งนู้นอ่า
มีแค่สองตัวค่ะ
สลับอ่าแล้วก็ตีห้าหนึ่งสิบ damage
โอเค ตีเลยค่ะ
สิบค่ะ
เราไม่ต้องเอาจี้มันติดเขาหรอก
สิบ โอเค
เออติดเลยก็ได้
จั่วการ์ดหนึ่งใบค่ะ
อืมนะใช้จี้ติด
ติด Energy Speed แล้วก็จั่วเพิ่มสองใบค่ะ
อืม
ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอก
จบ turn
ไม่ค่ะ ใช้ Quick Ball ทิ้ง Hyper Ball เลือกแมรีค่ะ โอ้ยเยอะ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 
นี่เขากำลังกลยุทธ์อยู่ใช่ไหมคะคุณครู
เราวางแผนอยู่
โอเค
เออ
เลือกเมลี
จบเทิร์น
ไม่ค่ะ
ยังไม่จบอีก
อันนี้มีหนึ่ง energy หรอ เอ้า
เย็ด
ติดไปแล้วอ๋อโจมตีไม่ได้หรอ เออ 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 จบ turn ค่ะ
โอเคนะ
โอเค เป
อะไรนะตัวหนึ่ง
ิดจั่วหนึ่งใบ
แปลงร่างติดเข็มขาด
เข็มขัด ติดเข็มขัด
ไม่มีจี้เลยอ่ะ
หมดแล้ว ปิด
ตีอีกสิบ
ตีอีกสิบค่ะ
เข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบ
อืม
ยังไม่มีการ์ดในมือแล้วอ่ะเราแย่แล้วอ่ะ
ขอให้ได้งานวิจัยของศาสตราจารย์ทิ้งหมดมือจวดจิต
ใช้งานวิจัยค่ะ
นั่นพอใช้ก่อนแล้ว
โอ้ยสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
สองสาม ห้า พังทลายค่ะ
โอ้ no
เมรีฟอ่า
ทำไมต้องอ่อ
สองแปด
น้องแอมพี่มีเท่านี้แหละ ในมือพี่ไม่มีอะไรอีกแล้วโบรเบรค่ะทุกคน
ติดตรงนี้ไป เฮ้ยแต่มันต้องใช้สามจีนี่หว่า
อืม
อืม สุดยอดน่ารักจัง
พ่อกับลูกจะทำผมเหมือนกัน
อืม อืม
โอ้จริงๆ ติดไปแล้ว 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 สองจี้โอเค มีสองจี้แล้ว โอเค ตี
ถ้าตีปุ๊บ อันนี้เราหายอันนี้เราขึ้นถูกไหม โอ้ my
โอเคโจมตีค่ะ เอ่อหกสิบเนาะสามอ๋อ มันเป็น อันนี้ก็เป็นหกสิบก็ถูกแล้วนี่ ใช่ไหม
อืมจี้ไฟหนึ่งไฟหนึ่งสองสามสี่สี่สามสิบสองร้อยยี่
โจมตีหกสิบ ตัวจนจนเอาแค่สองจี้ก็พอเนอะไม่ต้องบอกเยอะ
ตุ่ม อ่า ได้หนึ่งไพรส์อ่าเราส่งขึ้นไปเลย จั่วหนึ่ง
จั่วหนึ่งใบ
ชึบ
ปึ้ง
ติดจี้
ติดจี้
จบเทิร์น
จบ turn
อุ้ยในมือไม่มีอะไรเลย
เข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบ
เออ
ครับ
คุณครู
ติด Energy Speed
ทางนู้นก็วางกลยุทธ์ตลอดเวลาเราจะเปลี่ยน
จั่วสองใบ
deck ไงเขาก็วางกลยุทธ์ตลอดเวลา
เนี่ย ถึงเด็กแบบเก่งเนี่ย ถ้ามือเราเป็นแบบเนี้ยเราก็แพ้อยู่ดี
ใช่จริง
โอเค
เนี่ย
คุณครู
พี่ๆที่ร้านที่แบบเก่งๆเขาไปแข่งอะเขาเป็นแบบนี้ตลอดเลยเขาบอกว่าไปปุ๊บก็คือยอมแพ้เลย
แล้วก็ใช้โมคโค
อืม
คือไม่มีการอะไรเลยในมือ
โอเค
อืม
เราก็จะใจดีกับคุณค่ะในการใช้แมรี่
อุ้ย
เก่งมากเราสี
จั่วห้าใบอุ้ยสี่
สี
่
่
สี่
ค่ะ
เราสี่หนึ่งสองสามสี่ขอบคุณนะคะที่ใช้แมรี่
แต่พี่เอเริ่มจับได้แล้ว
ว้าว my god โอเค
เออ ได้อยู่ได้อยู่
ขอบคุณนะคะ
แมรี่
วางนี้ได้หนึ่ง
แล้วก็งานวิจัยนะ
ได้งานวิจัยศาสตราอุ้ยเราอย่าพูดเราอย่าพูดเดี๋ยวเขารู้หมดเรามีการอะไร
หนูว่าเขารู้หมดแล้วนะคะตอนนี้
คุณครู
ไม่ทันแล้วค่ะ
สองร้อยสามสิบเป็นสองร้อยหกสิบอ๋อ ติดตาม Energy ใช่ไหม
อืม ตีตามเอนจี้คูณสามสิบทั้งกระดานห้าห้าสามสิบห้าร้อยห้าบวกเข็มขัดร้อยแปดบวกอีกสิ่งสามสิบนี้ไหม
อ่ะฮะ
เป็น
ใช่
สองร้อยหนึ่ง
สองร้อยหนึ่งแต่ว่าถ้าตีตัวนี้บวกอันนี้ก็เป็นสองร้อยหกเนาะ
อืม
ตีอันนี้สองร้อยหกสิบค่ะ
เออ เหลือชีวิตอยู่สี่สิบ
เยอะ
เราต้องสู้จวนหนึ่งใบค่ะ
จั่วหนึ่งใบ
ติด
ติดจี้ แล้วก
เฮ้ยเราไม่ต้องติดตัวนี้พี่นะเราปล่อยให้น้องมันตุยไปเลย
็ อะ
เก็บไปก่อนนะติดจี้ใช่ค่ะ
เราเอาอันนี้มาใส่นี้ได้ไหมติดจี้นี้ โอเค
แล้วก็งานวิจัยเลยค่ะทิ้งหมดมือ
แล้วก็งานวิจัยทิ้งหมดมือ
ตัวเจ็ด
แล้วก็จั่วเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดปึ้ง
มือจะได้เคลื่อนไปได้ อ่า วาง
แล้วก็ปึ้ง
ปึ้งอ่าเอาเดี๋ยวใช้เลยครับใช้เลย
ไหน
ตีจี้จากกองทิ้ง
อันไหนจี
นี่ครั้บ ใส่แมกมาติดนี้
โอเค จากกองหิม
เจ็บยี่ส
อ๋อเจ็บยี่สิบ
ิบ
อันนี้ติดยี่สิบ
นะครับ เจ็บยี่สิบ
หนึ่ง สอง
แล้วก็ใช้ลูกอมประหลาดเลยครับมีลูกอมประหลาดไหม
ลูกอมประหลาดมีค่ะลูกอมประหลาด
วางเลย
ปึ้ง
แล้วก็โวนตัวนี้ฟรี
แล้วก็อันไหนอันไหนฟรีนะ
อ๋ออันนี้มันเป็นของลิซาดอนเนาะเดี๋ยวลิซาดอนขึ้นก่อน
ใช่นี่ลิซาดอนเก็บไว้ก่อน
อ่าหาหาหาลิซาดอน
หมดแล้ว นี่
อ่าใช้ item หา
ใช้ item ก็คืออันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่ครับ item คือซูเปอร์บอลอะ
อ่าซูเปอร์บอลออก
ดูการ์ดเจ็ดใบบอลเลือกโปเกมอนหนึ่งตัว
เลือกโปเกมอนหนึ่งกี่ใบ
เจ็ดใบบนใช่ครับ เจ็ดใบบนเลือกโปเกมอนหนึ่งตัวใช่
เจ็ดใบบน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ชึบ
ก็คือนี่
มีลิซาดอนไหมมีลิซาดอนไหมอ่าลิซาดอนใหญ่ก็ได้ครับตัวใหญ่ก็ได้มา
ไม่มี โอเค วางปิดจบ
ไปสาม
โจมตีไหม
จบ turn นะคะโจมตีไหมคะ
เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึง
โจมตีไม่ได้ต้องมีสาม energy
โอเค
ติด energy ไปแล้วติดอีกไม่ได้ จบเธอ
แล้วแล้วแล้ว อ๋อ อันนี้วางได้ไหมไม่ได้โอเค
ก็ยังแปลงร่างไม่ได้ใช่ครับ เพราะว่าเพิ่งมา
เจ็บ
จบ turn
โอเคน้องแอมเข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบพังทลาย
วู้
พังทลายเก่งมาก
มาก
พังทลายเก่งมาก
พังทลายเก่งมาก
แล้วก็ใช้สับเปลี่ยนค่ะ เพราะว่าตัวนี้ตีไม่ได้แล้ว
โอเค ยังไงอะยังไงอะ
ไม่มี
นี่ใส่
อืม
ตั้งสอง อ๋อ เดี๋ยวอันนี้ติดตรงนู้น
แล้วก็โจมตีค่ะหนึ่ง energy หกสิบค่ะ
โอเค
knock out
โอเค น้องเอาใคร
knock out ตรงเนี้ยค่ะ เพราะว่าเหลือแค่ยี่สิบ
อันนี้หมดเลยถูกไหม
ใช่ครับหมดเลย
ใช่
แล้วเราก็เอาเอนเต้ขึ้นไปต่อสู้แทน
โอเคปึ
เอ๊อ
บ อืม แล้วจบแล้วใช่ไหม
จูหนึ
พี่เอจั่วถูกไหม
่ง ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวนะ พี่เอจั่วหนึ่ง เป็นนี่
แปลงร่าง
โอเค คราวนี้ พี่เอเอาอันนี้วางนี้
ใช่ครับ ติดจี้นู้น
แล้วก็ติดจี้ อันนี้เหรอ
อันนี้เต็มแล้วครับ
อันนี้
ใช่ อันข้างบนเต็มแล้ว มันใช้แค่สองจี้
โอเค
แล้วก็
หมดแล้ว แล้วก็เอาสายฟ้าหรือว่าลูกอมดี
หมด ลูกอมต้องมีร่างหนึ่งของตัวนี้ก่อน ร่างพื้นฐานของน้องคนนี้ก่อน
โอเค ไม่งั้นเราก็เหลือสายฟ้าหรือว่าเราจะจบเลย
ตีเลยครับ ตีอ่าอ่าความสามารถนี่
อ่า
ฝีเท้าเร็วมันบอกว่าจวนการได้เพิ่มหนึ่งใบ
จั่วการ์ดเพิ่มหนึ่งใบใส่แว่นก่อน
ใช่ครับ
นี่ ก็เป็นร่างสองอยู่ดี
ก็ตีครับเราตีได้
ตีค่ะ
พี่เท่าไหร่คะ
เบนซ์คูณยี่สิบทั้งสองฝ่าย เบนซ์ของเรามีเท่าไหร่สองของเรามีสามสี่ห้าหก
สอง สามห้าหก
หกสองสิบสองร้อยยี่ร้อยยี่บวกติ่งอีกยี่สิบก็เป็นร้อยสี่สิบ
อือหือ ร้อยสี่สิบ ตายแล้ว
อืม
นี่ตีเลย
เข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบ
ค่ะ
โอเค วางไรชูค่ะ ติด Energy ตัวนี้
โอ้ยเขาเหลือสามแล้วว่าเรายังไม่ไปไหนเลย
แล้วก็ใช้โมโคโค่สองตัวค่ะ
นาน
แสดงว่าเขาเก่งหรือว่าเราไม่เก่ง
เอ้ามีอันเดียว
หรือมือ
มันอยู่ที่มือเราไม่ด
ใช้ได้ตัวเดียว
ี พี่เอ
นี่ขนาดเราเสริมทับการ์ดเราใหม่แล้วนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดคูณสามสิบเป็นเท่าไหร่
เจ็ดหกอันนี้ก็ต้องคูณหก
เจ็ดสามยี่ เจ็ด
คูณหกเหรอ
เจ็ดหกสี่สอง
อืม
สี่ร้อย
อืม
ยี่สิบ
สี่ร้อยยี่สิบ
ตัวนี้มันคูณหกสิบ แต่ต้องถอด energy ทิ้งอืมไลชู
อ๋อใช่ใช่ใช่โอเค เออใช้บอส
อย่ามาแกล้ง
แล้วก็
น่ากลัวมากอ่ะน่ากลัวมากมีการใช้บอสแล้วอ่ะ
โอเคนะ คูณหกสิบ
หกหนึ่ง
ถอดอันนี้หนึ่ง
แอมเขาเล่นกันสนุกนะแอม
หกสองสิบสอง
สอง
หกสามสิบแปด
พี่เอพยายามย้ำตลอดว่าแอมเขาเล่นกันสนุก
หกสี่ยี่สิบสี่
แล้วก็ถอดอันนี้
หกห้าสามสิบ
เออตีแค่นี้
อ่าเนาะ
เดี๋ยวนะ Energy Speed ก็ถอดได้ใช่ไหม
ถอดได้แต่เอากลับมาไม่ได้
ใช่ถอดได้เพียงแต่ว่ามันไม่สามารถดึงกลับมาได้โมโคโค่ดึงจี้พิเศษกลับมาไม่ได้ ได้แค่จี้ธรรมดา
ไม่เป็นไร
อ่า อุ้ยเหลือไพ่เดียวเองเหรอ
เหลือไฟเดียว
อย่ามาแรง ขึ้นมาพี่เอเราต้องสู้
เขาเหลือใบเดียวอ่ะ
เราต้องสู้
มันเป็นเพอเด็กของเราหรือว่ามันเป็นเพราะมือของเรา
ไม่ใช่มือ
เสียง
มันเป็น มันเป็นเพราะ
ฉันไม่เถียงแล้ว
เจอการหนึ่งใบ
อะไร จั่วการ์ดหนึ่งใบ ปึ้
อืมใช่ดีนะครับโจอีกหนึ่งใบ
ง จั่วอีกหนึ่งใบ ปึ้ง โอ้ my god ทั้งนั้นเลย
อ่ะกูขึ้นพลังงานครับสองใบ
กู้คืนพลังงาน
จากกองทิ้ง
สองใบ
อืม
Energy มาสองเสริมทัพได้ไหม
อันนี้เต็มแล้วครับไม่ต้องติดใช่ครับ
อ๋อเต็ม เราก็มาติดอันนี้สองใบ
เราอย่าเพิ่งติด
เอาติดใบเดียวอ๋อไม่ต้องติดจบ
เราเราใช้ super ball ก่อนเผื่อเรา
ซูเปอร์บอล
ถ้า
เจอ
อ่ะ
ถ้าพี่เอจะใช้เอนเต้ค่ะ
อ่า
พี่ต้องเซตบน bench ให้เต็มตัว
อ๋
จั่วการ์ดครับ
ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้เพราะมันตี
อ
จั่ว
แรงตามตัวบน bench
จั่ว
ดูการ์ดเจ็ดใบบนครับเลือกโปเกมอนหนึ่งตัว
เจ็ด เจ็ดใบบนเลือกโปเกมอนหนึ่งตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแอมไม่ประนีประนอมพี่มีเลย
อืม
เลือกโปเกมอนหนึ่งตัวไม่มีโปเกมอนเล
อ่า กลับคืนครับ
ย ไม่มีเลยสับ
แล้วก็สับ สับสับสับ
จบ
ตีเลยครับเนาะ
ตีเลยค่ะ
สี่
ตี
สี่สองสี่เหมือนเดิม
ตีค่ะ
ไม่หนึ่งห้าหกหกสองสิบสองร้อยยี่
ร้อยยี่สิบ
ยังไงก็น็อกอยู่ดี
อืม
ได้สองพัน
สองใบ
ขอให้ดีๆหนึ่งสองสามเอิบ
สุดติ่ง อันนี้ค่อยวางก่อนมา อ๋ออันนี้วางเลยปะ
วางไม่ได้ครับต้องรอเทิร์น
อ๋อต้องรอถึงโอเคอันนี้เสริมนี้
ใช่อันนี้เทิร์น
ยายแอมเซ็ตตัวตีไม่ทัน
ยังไงอันนั้นก็ตีได้นะถ้ามีจีอ๋อมีอันเดียว
ก็เทิร์นจั่วการ์ด
อ๋อ อันนี้ต้องใส่สอง อันนั้นใส่หนึ่งถูกละ
โอเค แล้วก็จั่วเพิ่มอีกสอง
อุ๊ยตายจั่วเพิ่มอีกสอง
แล้วก็ใช้โมโคโคสองตัว
โอโมโคโคสองตัวอีกโอ้เขากลยุทธ์มากเลย
แล้วก็ถอดจี้นี่เอาอันนี้ขึ้นค่ะ แล้วก็โจมตีสองสามค่ะน็อกเอาท์
โอ้ my
เอ็น
เดียว
god เอา
อะไร ฉันมีจี้อยู่หนึ่งอันนี่ไง
อ่ะ
แล้วฉันก็ใช้โมโคโคไปสองอัน
เอาแล้ว
แล้วก็ฉันก็ถอดอันนี้ทิ้งค่ะน็อกเอาท์
ตุบอีกแล้วอ่ะพี่เอ
น้องแอมน็อกเอารอบนี้ใช้เวลา
เย้
19 นาทีค่ะทุกคนยิ่งเล่นยิ่งเร็ว
ขอบคุณค่ะ โอ
ตีจ้ บตีจบค่ะทุกคน โอเค the end.